จากศิษย์เก่าสัมมาสิกขา กราบนมัสการหลวงปู่ข้าทำไมเวลาปฏิบัติธรรมไปแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งมันยากมากเลยล่ะค่ะ ใจก็อยากอยู่วัด เพื่อฝึกฝนตนเองต่อ แต่หลายครั้งก็อยากที่จะออกไปข้างนอก หนูจะทำอย่างไรให้ตนเองอยู่ต่อไปได้ล่ะคะทั้งที่รู้สึกว่ามันอยู่ยากค่ะ ยากหรือลำบากนี่ตั้งตนอยู่บนความลำบากพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญเจริญเจริญ ไปหาความสบายนี่เสื่อมเสื่อมเสื่อม สามสามสาม ความลำบากนี่แหละทำให้คนเจริญ ตั้งตนอยู่บนความ ลำบากนี่ อกุศล หรือความเลวความไม่ดีไม่งามมันจะเสื่อม แต่ถ้าไปตั้งตนอยู่บนความสบาย เราอยู่ตามสบายไปหาความสบายใส่ตัวอกุศลธรรมเจริญยิ่ง
กุศลเสื่อม
ไม่เชื่อไปอาธรรมเลยนี่พระเจ้าตรัสนะ ไม่เชื่อพระเจ้าตรัสก็ ไม่รู้จะทำไงแล้ว อาตมาหมดปัญญา ที่จะช่วยไว้ ถ้าอยากไป ลงต่ำตกต่ำอย่างนั้นก็ไม่เชิญนะไม่อยากให้ไปหรอก เพราะเดี๋ยวจะหาว่าเชิญไม่ได้ไม่ดี ไม่อยากให้ไปทนเอานะ สู้ทนสู้ทนสู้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 